สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ ที่จะพูดเกี่ยวกับการเมืองต่างๆในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเกี่ยวกับการเมืองไทยและวังวนของรัฐประหารกันนะครับ ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หนึ่งในจุดเด่นของการเมืองไทยนั้นก็คือการเกิดรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดระยะเวลากว่าร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยมีรัฐประหารประมาณ สิบสาม ครั้ง ซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประเทศหนึ่งในโลก แล้วรัฐประหารเนี่ยคืออะไร ผมจะอธิบายให้ฟังนะ รัฐประหารคือการที่กองทัพใช้อำนาจกำลังโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือผู้มีอำนาจเดิม โดยอ้างเหตุผลเรื่องความมั่นคง ความสงบ หรือความล้มเหลวของรัฐบาลในการบริหารประเทศ แม้จะมีเจตนาอ้างเพื่อคืนความสุขให้แก่ประชาชน หรือปฏิรูปประเทศ แต่ผลที่ตามมานั้นมักจะเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน การควบคุมสื่อ และการใช้อำนาจแบบรวมศูนย์ แล้วทำไมรัฐประหารถึงเกิดซ้ำซากในประเทศไทยล่ะ หนึ่งในสาเหตุสำคัญคือโครงสร้างอำนาจของไทยยังคงเปิดช่องให้กองทัพมีบทบาทสำคัญทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบของรัฐประหาร ทุกครั้งที่มีรัฐประหารเนี่ยประชาชนจะถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ เศรษฐกิจชะลอตัว และประเทศสูญเสียความเชื่อมั่นจากนานาชาติ ระบบตรวจสอบอำนาจเนี่ยอ่อนแอลง และเปิดโอกาสให้เกิดการทุจริตมากขึ้น นอกจากนี้รัฐประหารยังส่งผลกระทบต่อการศึกษาความคิดของเยาวชน และการเติบโตในสังคมของประชาธิปไตยในระยะยาว อนาคตของการเมืองไทยควรเป็นอย่างไร หากประเทศไทยต้องการหลุดพ้นจากวังวนของรัฐประหาร ต้องเริ่มจากการสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่ยึดหลักประชาธิปไตย ส่งเสริมให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงอย่างแท้จริง ปฏิรูปโครงสร้างอำนาจลดบทบาทของกองทัพในทางการเมือง และให้ความรู้ทางการเมืองแก่ประชาชนทุกช่วงวัย เพื่อสร้างสังคมที่แข็งแรง และตรวจสอบอำนาจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ ซึ่งผมมาจากช่อง รอคิว ก็คือแกมเองนะครับ ก็มาทำช่องการเมืองเพราะว่าเป็นคนบ้าการเมืองมากชอบศึกษาอะไรพวกนี้อยู่แล้วชอบรวบรวมข้อมูลนะนะ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ บ๊ายบาย